สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินอีกสักหนึ่งแปลงค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลปากลานอำเภอ พระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมดเลยนะคะ5ไร่2งาน 91 ตารางวานั่นเอง ทางเจ้าของนั้นตั้งราคาไว้เหมาหมดเลยนะคะเหมายกแปลงเลยคือ 27 ล้านบาท หน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้นะคะ ประมาณเกือบ 100 เมตร ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะที่จะทำเป็นปั๊มน้ำมันอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ หรือจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอยุธยาก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะทำเป็นรีสอร์ทโรงแรมแบบริมถนนอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แปลงนี้นะคะคือทางเจ้าของนั้นได้ถมไว้บ้างแล้วประมาณด้านหน้าครึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะมีบ่อน้ำด้วยเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดเข้าไปได้นะคะ โอจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในกัน ตามโฉนดเลยอะประมาณ5ไร่กว่าๆเนาะส่วนด้านหน้าที่ระหว่างจากถนนถึงเสาไฟฟ้าเนี่ยจะมีที่เกินอยู่อีกประมาณเกือบไร่เป็นด้านหน้าของที่ดินที่เรามีสิทธิ์ในการเข้าออกหรือว่าเราใช้ได้นั่นเองนะคะ ใครที่สนใจเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าด้านในนั้นเป็นยังไง แล้วก็รวมถึงถนนด้านหน้าว่าเป็นแบบไหนและใครพร้อมนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นถนนที่ติดกับที่ดินนะคะ อยู่ด้านหน้าที่ดินเลย ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าถนนหมายเลข 347 นั่นเองค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดถนนความยาวด้านหน้าประมาณ 100 เมตรเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าที่ดินแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชม ด้านในที่ดินนะคะว่ามีอะไรบ้างลักษณะเป็นยังไงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ทางเจ้าของนั้นทำถนนเข้ามาด้านในที่อยู่2ทางด้วยกัน ซึ่งจะเป็นลักษณะเหมือนเข้าปั๊มน้ำมันทั่วไปอะค่ะ จะมีทางเข้าแล้วก็ทางออกจะมี2ทางด้วยกันนะคะ อันนี้คือทางออกแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกทางนึงอยู่ด้านนู้นโอจะพาทุกท่านไปดูกันนะคะ อันนี้โดยรวมของที่ดินนะที่อยู่ด้านหลัง เราเริ่มจากทางออกแล้วกัน ที่ดินแปลงนี้นะคะ หน้ากว้างประมาณ100 เมตร แต่ลักษณะของที่ดินนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นที่ที่ถมแล้ว แล้วก็ มีจุดบริการน้ำมันนะคะ ตรงนี้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมัน อะไรประมาณนี้นะคะ อยู่ตรงนี้คือมีคนเช่าอยู่แล้วนะคะ ใครจะมา ท่านใดสนใจที่จะมาดูที่ดินก็สามารถที่เข้ามา ดูได้เลยค่ะนี่ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะมี เสาไฟอยู่แล้ว อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าของเจ้าของไหมแต่ว่าอยู่ในที่ก็คิดว่าน่าจะใช่นะคะ อยู่นี่ ลักษณะที่ดินด้านหน้านะคะถมไว้แล้วเสมอกับถนนด้านหน้าเลย ตรงนี้นะคะเราเดินเข้ามาได้ประมาณ ว่าเป็น100 เมตรแล้ว นะคะ ที่ดินก็จะเป็นลักษณะถมไว้ เสมอกับถนนด้านหน้านะคะแต่ว่าด้วยสภาพตอนนี้นะคะหญ้ารกมากเราก็อาจจะมองไม่เห็น หน้าที่ดิน เท่าไหร่นะคะแต่เท่าที่เรามองไปไกลๆตรงนี้นะคะก็จะมีบ่อน้ำเดี๋ยวจะ เดินเข้าไปให้ชมก่อน พอเดินเข้ามาได้นะคะ ด้านหลังนะคะก็มีถมไว้สูง สูงอยู่เหมือนกันแล้วก็ลงลูกรังไว้บ้างนะคะตรงนี้เห็นไหมคะ แต่ว่าเท่าที่เราเห็นอยู่ตามสภาพนะคะก็จะมีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะ1บ่อ แต่ว่าตรงนี้ก็น่าจะมีบ่อน้ำด้วยนะคะแต่ว่าเดินไปไม่ได้แล้วเพราะว่าหญ้ามันรกนิดนึง หญ้าแล้วก็มีต้นไม้ด้วยโอ้ให้ดูฝั่งนี้ก่อน ตรงนี้ก็มีบ่อนะคะ โดยรวมของที่ดินด้านหลังนะคะก็ประมาณนี้เลยแต่ยังไงก็ อยากให้ท่านที่สนใจจริงๆเข้ามาดูสภาพของที่ดินแปลงนี้ว่าเป็นยังไงนะคะจะได้แบบตัดสินใจได้เนาะภาพถ้าเราจะมองจากภาพหรือว่าคลิปเบื้องต้นก็ประมาณนี้เลย อันนี้โอหมุนกล้องให้ดูรอบๆนะคะ โอจะพาทุกท่านไปชมอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้นะคะเหมาะมากๆเลยเหมาะที่จะทำเป็น สถานที่ ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารรีสอร์ทหรือว่าที่พักผ่อนริมทางสถานที่ท่องเที่ยว ก็ได้หมดนะคะ จุดนี้นะคะเป็นจุดที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้โอเรียกว่าทางออกแล้วกัน นี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นลานนะคะเพราะว่ามีรถเข้าออกตลอดมันก็เลยจะทำให้ ดูไม่มีหญ้ารก ส่วนฝั่งนี้ก็โอจะเรียกว่าเป็นทางเข้าแล้วกัน ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่สามารถเข้าจากถนนใหญ่มาได้นะคะ พื้นดินที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็อยู่ในที่ดินของสวน5ไร่2งาน91ตารางวา อันนี้เป็นทางที่เราเดินมานะคะ ส่วนตรงนี้ก็ใช่ค่ะที่ดิน ที่อยู่ในเนื้อที่อยู่เหมือนกัน ด้านหน้าถมสูงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นทางเข้าแล้วกันเนาะ เพราะว่า เมื่อกี้นะคะ โอได้ยืนอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวพาไปชม ตรงนี้จะเป็นถนนใหญ่แล้วนะคะ ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าถนนหมายเลข 347 นั่นเอง ตรงไกลๆนี้นะคะปั๊มเอสโซอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นลักษณะของถนนนะคะ โอจะหมุนกล้องกลับไปให้เห็น ปั๊มบางจากนะคะ ตรงด้านหน้าที่นะคะ ก็มีคนเช่า ขายของนะคะโรตีสายไหมไข่เป็ดอะไรประมาณนี้ สี่แยกวรเชษฐ์นะคะเราจะมาจากสี่แยกวรเชษฐ์มาถึงที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณใช้ระยะทางนะคะ3 กิโลเมตรก็จะถึงทางเข้าที่ดินแปลงนี้เลย โอเค โดยรวมของที่ก็ประมาณนี้นะคะใครสนใจก็ลองแวะเข้ามาดูได้ค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอให้ชมไปเลยนะคะใครสนใจก็ลองแวะเข้ามาดูได้หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนี้จนจบลาไปก่อนค่ะ